โอ้โหก้อนหินขนาดนี้ขว้างผมอะ
จะถ่ายรูปเหรอ
ถ้าโดน
มันไปล้มอยู่นู่นน่ะ มันไม่ล้มนี่ มันขึ้นนู่นได้ก็โอ้โห สะดุดขาตัวเองล้มรองเท้าก็ไม่ใส่อ่ะ
ไม่เล่นยานะ ปัญหาอะไร
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวเอาให้ โอ้โหนั่ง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  ลูกอะไร
ปืนเราใช่ไหม
ปืนเราใช่ไหม
ปืนเรายิงได้
ปืนผม
โอเค
สองปืนอาวุธปืนสองกระบอก
ยิงได้เปล่า
ก็ไปดูดิครับยิงได้ไม่ได้
วันนั้นตำรวจมามึงเอาปืนส่องตำรวจอยู่
ตำรวจพ่อมึงดิ
โอ้ย
การ
อยู่ไหนบัตรประชาชนนะ
อุ้ย
นั่ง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 
ล็อกไว้น่ะ วิ่งอีก
อะไรนะเหล็กอะไรอ่ะ
คุณอะไรถุงผมอ่ะ
นั่ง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 
เป็นห่วงถุง นี่แหละถุง
ประชาชนผมอยู่ไหนเนี่ย
มีตำราอะไรเนี่ย อะไรมาไหน ปุ๋ยหมักชีวภาพ
ไม่ได้ได้ปืนแก๊ปเรายังไม่ค่อยได้
ปืนแก๊ปสองกระบอก
ระยะไกลไม่เป็นไร
ไอ้ก้อง ไปบอกลูกน้องเราไปบอกพ่อมาดูควายหน่อยไป
มันอยู่แถวนี้แหละรอบๆมีอะไรอีกไหม
มันอยู่ตรงไหน
เนี่ย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนให้เดี๋ยวเขาให้
สองกระบอก
นั่ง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 
นั่งนั่งนั่ง
แล้วถุงให้ผมไป
ที่เอามีดเขาอะ ที่มันเอาขวางไอ้
ลองดูมีอะไรอีกไหมมีดมีดอ๋อไม่มี ปลดอาวุธมันก่อน
เฮ้ยลองดูในถุงยาง คันนี้เหรอ เอาของตำรวจไหม ได้ทั้งนั้น ของตำรวจ
ลองดูเดินค้นอีกรอบนึง
เอาคนแล้วคนแล้วสบายครับ
อันนี้ใครจะคุมไปโรงพัก
อะไร
เมื่อวานเขาผู้ใหญ่เขาเข้าไปห้ามใช่ไหมครับ
ไม่ได้ห้ามค่ะผู้ใหญ่เข้าไปคุยกับพ่อแม่เขาเฉยๆค่ะ
เข้าไปเตือน ไปเตือนนั่นแหละว่าโอ้โหเขาเดินไปอีกผ่านไปผ่านมามัน
ว่าไปเตือนว่าลูกเขาอะทำแบบนี้แบบนี้เนี่ย
เขาทำยังไงครับที่ผู้ใหญ่ไปเตือน
เพราะว่าผู้ใหญ่ว่าลูกเขาน่ะเอาหินไปขว้างรถพี่ชาย ดีนะพี่ชายแกก็ไปแจ้งความไว้ใช่ไหมอันนี้พี่ผู้ใหญ่ว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผู้ใหญ่จะไม่เอาผู้ใหญ่จะไม่ปกป้องแล้วนะเพราะว่า ชาวบ้านเขาหลายคนแล้ว
คือก่อเหตุประจำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประจำมันโดนกันไปอีกก็โดนประจำ
แล้วเมื่อวานเนี่ยประมาณตอ
เนื่องจากขว้างรถแล้วมีอะไรบ้างครับ
ตะหม้อ เหมือนกับหม้อไม้อะขว้างมาเมื่อวานเนี่ยผู้ใหญ่เขาหลบไม่ทันผู้ใหญ่ไม่ได้ก้มหัวแบบนี้นะโดนหัวผู้ใหญ่เต็มๆไปโดนเอาบางคนรถมอเตอร์ไซค์ผู้ใหญ่ แล้วพวกหนูก็คือเลี้ยวรถกลับผู้ใหญ่เห็นท่าไม่ดีแล้วเลี้ยวรถกลับแต่ตอนนั้นอะที่ว่าผู้ใหญ่โดนอะคือผู้ใหญ่โดนหมัดไปแล้วที่โดนก้อนอันนั้นขว้างนะที่ว่าตอไม้
เหตุการณ์ที่ ผู้ใหญ่โดนนี่คือเมื่อวานใช่ไหมครับ
ค่ะเมื่อวานตอนเช้าประมาณ
ตอน
ที่หนูมาหาเขาที่บ้าน7:15 น.